ถ้า Bearbrick นะมีคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อเรื่องของราคาแล้ว นี่คือส่งเข้าประกวดโดยทางญี่ปุ่นก็คือ Jumbo Machinder Black Cat Black Cat Black Cat วันนี้นะถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะที่ Batcat Toy Hunter จะนำเสนอสุดยอดคอลเลกชันที่ rare ที่สุดในพิพิธภัณฑ์ นี่เห็นไหมหุ่นยักษ์นะครับ นี่เป็นหุ่นยนต์ Jumbo Machinder นะครับ เป็นหุ่นยนต์ที่ถูกผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะ เป็นปีที่พี่แบทแมวเกิดเลยนะครับ จะ ห้าสิบ ปีแล้วแต่พี่แมวยังไม่ถึงนะขาดอีกขาดอีกสองสามปี นี่นี่คือจิ๊บจิ๊บจิ๊บนี่ตัวนี้นะครับสูง สองฟุตกว่านะ แต่นี่คือตัวที่พี่แบทแมวชอบ เพราะว่าเป็นสีเหลืองแล้วแบบว่าถูกดีไซน์มาสวยดี แต่มาดูนี่ดีกว่า ตู้หลักของ Jumbo Machinder
ตัวนี้มีมูลค่าไหมพี่
มีดิ หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้า หกหมื่นห้า
มาดูนะครับ นี่เป็นคอลเลกชัน Jumbo Machinder นี่คือตัวแรกนะมาซิงก้าแซผลิตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะเขาขายไปถึง สี่แสน ตัวในเวลา ห้า เดือนนะ คุณคิดดูว่าตอนนั้นอ่ะ popular ขนาดไหนนะ นี่คือตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สองอ่ะ ไม่ใช่หุ่นยนต์นะ เพื่อนๆทายดูตัวอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊งนี่นี่คือตัวที่ สอง ตัวที่สามเป็นอุลตร้าแมน หาอยู่ยังหาไม่ได้ ตัวที่ สี่ คือนี่เลดบารอนตัวที่ ห้า นี่เลย ไอ้มดแดงนี่พวกนี้เขาจะใช้ character ที่เป็นหุ่นยนต์ ทั้งเป็นหุ่นในเซนไตทั้งเป็น Superrobot เนี่ยเอามาทำเป็น Jumbo Machinder นะ วัสดุนะครับทำจากวัสดุเดียวกับที่ทำขวดแชมพูอ่านี่ขวดแชมพู ตัวนี้นะครับใช้เป็น character toy ของเซนไตใน Fever Battle J นะครับที่เป็นหุ่นหุ่นรบตัวแรกของขบวนการเซนไตก็มาทำเ ป็น
Battle Fever J
ก็ Battle Fever J ไง
พี่บอก Fever Battle J
เอาเหรอโอเค Battle Fever J โอเคไหม
โอเคไหม โอเคไหม
แล้วก็มีเดนจิอย่างนี้นะครับโวทอนนี่คือเป็นหุ่นเหล็กแกนไดเซอร์หุ่นเหล็กอ่า Superrobot ไดเคนโกตัวนี้ตัวนี้นะครับแพงสุดในตู้
ตัวนี้เหรอ
ใช่แสนห้าแสนห้าแต่ถ้าตัวนี้เป็นตัวจริงๆเนี่ยอยู่ที่สามแสนบวกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว reproduction โดยฝีมือคนไทยอุ้ยเหมือนมากเลยนะครับ สามหมื่นห้าพัน แต่เป็นตัวที่พับสุดในตู้แล้ว เพราะว่ามันมีความเป็นโดดเด่นของเดจิแมนก็มีนี่ไล่มาเลยไดมอนด์นะครับคอมเบต้าวีทียี่สิบแปดแก๊งของพวกแกเตอร์ทั้งหลาย เลยครบเลยแล้วก็ยังมีอ่ะข้างล่างอีกนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับ นี่เบอร์สิบเจ็ดไอคิงไกคิงไกคิงไกคิงหรือเปล่าไกคิงก็บอกว่า เดี๋ยวนะ <laughs> ตัวนี้ชื่อเดี๋ยว ไอตัวปีเขาใหญ่ๆนี่มันชื่อไกคิงใช่ไหม
เกิดไม่ทัน
เชื่อไหมหุ่นตัวนี้อ่ะพี่เห็นทีไรคิดว่าไกคิงทุกทีเลย แต่มันคือไรดีนไรดีนไม่ใช่ไกคิงนะเนี่ยหุ่นเก่าทั้งนั้นเลยนะครับโอ้ Jumbo Machinder นี่นะไม่ใช่เป็นหุ่นโง่ๆนะครับ เพื่อนๆมันเลื่อนได้ มันมีกระสุนยิงหมัดได้ ยิงหมัดนี่มันจะยิงหมัดออกมาอย่างทุกตัวเนี่ยแทบจะยิงหมัดได้ ยิงออกมาอย่างนี้เลยโอ้โหใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็มีกระสุนนะ สามารถยิงกระสุนได้ใส่กระสุนเข้าไปตามจุดต่างๆนะครับ ก็จะยิงกระสุนได้แล้วก็จะยิงกระสุนออกมา โอ้โหกระสุนนี้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมมากในการยิงเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ที่สำคัญมันฮอตและ popular จนขนาดที่อเมริกาซื้อลิขสิทธิ์ไปนะทำขายนะครับในชื่อของ Shogun Warrior คิดดูสิ Shogun Warrior นะเป็นหุ่นยนต์ที่แบบว่าทั้งอเมริกาทั้งญี่ปุ่นเนี่ยตามหากัน แล้วก็สะสมกันเป็นระดับเป็นนัก collector ชั้นชั้นเซียนนะฮะที่จะสะสมของเล่นญี่ปุ่นลักษณะอย่างนี้นะสวยงามมากไหลดีนอย่างนี้ก็สามารถยิงนกออกมาได้นะนี่สามารถยิงยิงหมัดยิงกำปั้นแล้วก็จะมีอุปกรณ์พ่วงเล่นกับเขาอะฮะเช่นพวกล้อรถพวกกำปั้นพวกอุปกรณ์ครีมเคิร์มต่างๆอย่างนี้นะครับก็จะมีเป็นเซตเลยนี่เป็นของเล่นที่ถือได้ว่าเมื่อยุคห้าสิบปีก่อนเนี่ยเด็กๆทุกคนเห็นแล้วแบบว่าอุ้ยมันใหญ่จริงๆใหญ่สูงหกเซนใหญ่กว่าตัวเด็กอีกอะนี่เป็นของเล่นบริษัทโปปี้ซึ่งแต่ก่อนนี่เป็นบริษัทในเครือของบันไดนะมาดูกันได้นะครับขิงขิงเทพๆใน Batcat Toy Hunter นะครับตามล่าหามาจัดแสดงที่ Batcat Museum ให้ทุกท่านได้ชมกันนี่คือ Jumbo Machinder ของ Batcat Museum and Toy นะนี่หมดตู้นี่ราคาเท่าไหร่อาทายดูติ๊กตอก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 
ยอม
หนึ่งล้านห้าแสนบาท
จัมโบ้มัชชินเดอร์นี่คือหุ่นหุ่นอย่างเดียวที่เป็นแบบสูงยี่สิบสี่นิ้ว
ครับ ใช่ครับใช่ก็คือเป็นหุ่นยนต์ยักษ์นะแล้วก็จะบอกว่าถ้า Bearbrick นะ Bearbrick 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 ถ้า Bearbrick นะมีคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อเรื่องของราคาแล้วนี่คือส่งเข้าประกวดโดยทางญี่ปุ่นก็คือ Jumbo Machinder เซตนี้นี่เองหุ่น Jumbo Machine เนี่ยนะมีพ่อลูกอยู่ทั้งหมดสามคู่นะเพื่อนๆเนี่ยนี่คือพ่อเขานะครับนี่ไดเคนโก นี่คือตัวลูกไดเคนโก นี่คือตัวพ่อเทนซุจินทียี่สิบแปดนี่คือตัวลูกเทนซุจินทียี่สิบแปดนี่คือตัวพ่อ เกตมาชินกานี่คือตัวพ่อเกตมาชินกานี่คือตัวลูกเกตมาชินกา โอ้โหมีพ่อลูกอยู่สามคู่นะเพื่อนๆนะครับสามารถมาดูของจริงได้ที่ Batcat Museum and Toy Thailand นะซอยรามแหงสิบสี่หัวหมากบางกะปินะครับเปิดให้ดูทุกตัวจัดไว้ให้ดูทุกตัวสะสมไว้ให้ดูนะครับเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะใครอยากเห็นของเล่นเก่าๆอย่างนี้ไม่ต้องไปดูที่มันดาลาเกะไม่ต้องบินไปที่ญี่ปุ่นมาที่ซอยรามแหงสิบสี่หัวหมากบางกะปิกรุงเทพกับ Jumbo Machinder ของเล่นที่ทำจากขวดชมพูที่มีมูลค่าเป็นล้านล้าน Bearbrick ยังอาย
แบบนี้ถ้าเกิดมีคนมาเสนออุลตร้าแมนซื้อป่ะ
ฮะมีคนมาเสนอขายอุลตร้าแมนให้ใช่ไหม
เออ
ซื้อซื้อซื้อเอามาเลยอุลตร้าแมน
เท่าไหร่ประเมินประมาณประมาณเท่าไหร่ประเมินประเมิน
รออยู่ ก็ประเมินอุลตร้าแมนนะมันเป็นตัวที่เป็นตัวที่สามใช่ไหมที่ออกมา
ใช่ใช่
เป็นตัวที่สามก็ให้สักสามหมื่นได้ไหม <laughs> แล้วเจอกันนะครับใครมีเอามาเสนอเลยที่ Batcat Museum Toy Thailand ครับทำคลิปมีแต่ลูกน้องบอกว่าอย่าพูดคำว่าหายากอย่าพูดคำว่าแพงอย่าพูดคำว่า rare นะพี่จะบอกว่า rare แพงหายากโคตรๆสวัสดีครับ